ข่าวด่วนครับทุกคน แฟนคลับโฟกัสผิดจุดนะครับ วันนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเขียนเลขอะไรในกระดานในรายการหมอลำไอดอลนะครับ ล่าสุดวันนี้ครับ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็แห่คอมเมนต์รัวๆนะครับ เมื่อน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจดเลข แปด แล้วก็เลข สี่เจ็ด ครับทุกคน บางคนก็จดเอาไว้เป็น แปดสี่เจ็ด นะครับและอีกหนึ่งตัวเลขครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าใครเขียนบทเขียนบนกระดานนะครับ เป็นทางพ่อโจเนี่ยได้ออกมาโพสต์นะครับ ในแฟนเพจหนุ่มโจสาวน้อยเฮฮาพาเสดิร์ดนะครับ เป็นเลข สองหก นั่นเองครับ หลายคนก็จดเอาไว้เป็นบน แปดสี่เจ็ด ล่าง สองหก เออ อ่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับได้ตัวไหนบ้างครับ วันนี้อุ้มอิ่มข่าวกระแสก็อ่ะเดี๋ยวเอามาพูดก่อน เดี๋ยวทุกคนจะลืมกันนะครับ เพราะว่าวันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งวันที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเขียนตัวเลขให้กับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับก็ลองไปลุ้นกันดูนะครับ เพราะว่าใกล้จะวันที่หนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยเอา อ่าภาพบรรยากาศที่น้องเนี่ยจดเลขให้กับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยมาฝากกันครับทุกคน เรียกได้ว่าสำหรับวันนี้นะครับพ่อโจอุ๋งอิ๋งคือทำกิจกรรมเยอะมากๆที่ Workpoint นะครับ ในช่วงแรกๆเลยเนี่ยก็จะมีการแบบว่าเข้าไปร้องเพลงในสตูดิโอนะครับ หลังจากนั้นครับทุกคนก็จะมาจดเลขท้ายในกระดานอย่างที่บอกไป พ่อพ่อแม่แม่เห็นตัวไหนก็คอมเมนต์กันมาได้ เดี๋ยวอิมจะปักหมุดไว้ให้นะครับ แต่ที่ชัดๆเลยเนาะที่อุ้มอิมเห็นเนี่ยก็คือจะเป็น อ่า เลขแรกที่น้องจดคือเป็นเลขแปด ที่สองก็คือเป็น สี่เจ็ด หลายคนเอามารวมกันก็คือเป็น แปดสี่เจ็ด นะครับ และอีกหนึ่งตัวเลข อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นอุ๋งอิ๋งหรือพ่อโจเป็นคนเขียน นั่นก็คือเลข สองหก นะครับ อ่าทุกคนจดเอาไว้นะ สองหก เออ นะครับ ทุกคนก็นานๆทีเราจะเห็นน้องเนี่ยมาจดตัวเลขอะไรให้กับแฟนๆคลับเนี่ยได้ดูกันนะครับ พอจบกิจกรรมนี้เสร็จปุ๊บนะครับ ทุกคนเป็นกิจกรรมที่คนเข้าไปดูเยอะมากๆกับการเขียนกระดานนะครับพ่อโจอุ๋งอิ๋งก็จะเปลี่ยนเป็นอีกหนึ่งชุด นั่นก็คือเป็นชุดเจ้าหญิงเจ้าชายธีมสีแดงนะครับ วันนี้ก็ได้มีการไปแบบว่าถ่าย โอ้โห โปสเตอร์กันสวยงามกันนะครับทุกคน วันนี้แฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยก็เข้าไปดูความสามารถของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ อย่างที่บอกว่าน้องพูดเอาไว้ในคลิปพี่หมอนอิงบอกว่าหนูไม่ค่อยถนัดเลยกับเรื่องถ่ายรูปเป็นอะไรที่ยากมากๆ แต่พออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่หน้ากล้องแล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม เทคนะครับ อุ๋งอิ๋งคือทำออกมาได้ดีมากๆครับทุกคน อย่างที่บอกว่ามีความสามารถรอบด้านจริงๆ แล้วก็ถือว่าเป็น เอ่อ อ่า เขาเรียกว่าอะไร เป็นนางแบบตัวน้อยๆนะครับ วันนี้อย่างที่บอกว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยน้องเคยถ่ายแบบผลิตภัณฑ์มาแล้วเนาะ อย่างกูต้าเน็กซ์หรือว่ากังนัมคลินิกเนี่ย อุ๋งอิ๋งก็ผ่านมาแล้ว เพราะฉะนั้นแล้ว แบบเวลา eye contact เวลามองกล้องเนี่ยน้องทำได้ดีมากๆเลยนะครับทุกคนคือจริงๆการถ่ายแบบเป็นอะไรที่ยากมากๆเลยนะถ้าเราไม่ค่อยได้ทำ ต้องบอกแบบนี้เลยถ้าเราไม่ค่อยได้ทำอย่างตัวอุ้มอิ้มข่าวกระแสเองเนี่ยเวลาที่เราไปพูดคุยต่อหน้ากล้องเนี่ยคือเป็นอะไรที่ยากมากเลยนะครับทุกคนถ้าเราไม่ได้ทำบ่อยๆแต่พอเราได้ทำบ่อยๆแล้วเนี่ยอย่างน้องอิงเจอกล้องสัมภาษณ์เจออะไรที่แบบว่าเจอแฟนคลับ เอฟ ซี ถ่ายรูปบ่อยๆน้องก็จะเกิดการคุ้นชินและทำให้น้องเนี่ยกลายเป็นมือโปรในอนาคตและตอนนี้ถือว่าเป็นมือโปรมากๆแล้วไม่ว่าจะเป็นถ่ายแบบหรือว่าการให้สัมภาษณ์สื่อหรือว่าการทำงานในช่องทีวีนะครับอุ๋งอิ๋งคือเป็นมืออาชีพเยอะมากๆแล้วอันนี้คือเราไม่ได้อวยน้องอย่างเดียวคือเราดูตั้งแต่พัฒนาการน้องมาตั้งแต่แรกนะครับทุกคนถ้าคนได้ดูคลิปนี้จะทราบดีว่าอุ้มอิ่มเนี่ยตั้งแต่อุ๋งอิ๋งอ่าเริ่มไลฟ์กับแม่เฟิร์นเลย ตอนนั้นคือน้องยังเกรงๆยังไม่กล้าเราก็เราก็พูดตามที่เราเห็นถูกไหมครับทุกคนพอน้องพัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆแล้วนะครับทุกคนทำกิจกรรมมาเรื่อยๆเป็นพรีเซนเตอร์ถ่ายแบบถ่ายทำ เอ็ม วี มาเรื่อยๆนะครับจากเพลงแรกจนถึงเพลงปัจจุบันนี้นะครับโอ้โหพัฒนาการแบบเราเห็นได้ชัดจริงๆอ่ะปีหนึ่ง แล้วก็กำลังจะเข้าปีที่สองเนี่ยอุ๋งอิ๋งคือแบบอย่างนี้เลยคือก้าวกระโดดแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าน้องไม่คิดว่าตัวเองเนี่ยแข่งกับใครอยู่นะครับน้องไม่คิดว่าตัวเองแข่งกับใครแล้วก็ไม่คิดว่ามีคู่แข่งมันก็เลยแบบไปได้ดีน้องก็เลยฝึกฝนตัวเองอยู่ตลอดเวลาและทำให้ตัวเองเนี่ยเก่งขึ้นมาเรื่อยๆเองโดยไม่ได้คิดว่าตัวเองแบบจะต้องไปสู้กับใครจะต้องไป แข่งกับใครอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนก็เลยให้น้องแบบก็เลยทำให้น้องแบบว่าทำออกมาได้ดีมากๆเห็นไหมครับทุกคนอย่างวันนี้ที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องได้มีการพูด ในรายการหลายคนก็คงได้ฟังไปแล้วนะครับที่อุ้มอิ่มข่าวกระแสได้มีการนำเสนอไปน้องก็คือมีภาวะความเป็นผู้นำเนี่ยสูงมากจริงๆนะครับเดี๋ยวทุกคนลองไปฟังอีกรอบนะครับ
น้องดีกว่าค่ะว่า
น้องอุ๋งอิ๋งอยากจะบอกอะไรกับทุกคนวันนี้ครับ
กายอยากจะบอกพี่ๆที่ผ่านเข้ามาเด้อค่ะเด้อกะอีหลาก็ขอเป็นกำลังใจให้ ผ่านบ่ผ่านหนูบ่เป็นหยังค่ะบ่ต้องเสียใจเพราะว่าวงอื่นเขาก็รับคือเก่าถึงไม่ใช่รายการแต่ว่าวงพ่อโจก็พร้อมรับเสมอ
ใช่วงสาวน้อยหนึ่งสาวน้อยสองพร้อมยินดีต้อนรับเสม่ออ่า
ใช กำลังใจค่ะสู้ๆ
นี่
นะก็ถือว่า
ในวันนี้ด้วย
ให้น้องดีกว่าค่ะ
เป็นโค้ชเห็นไหมน้องเป็นคนที่เก่งมากเลยครับทุกคนเนาะเราจะคิดได้ที่ไหนว่าอุ๋งอิ๋งจะกล้าพูดแล้วก็กล้านำเสนอวงของพ่อโจอะนะครับทุกคนเนี่ยคือพัฒนาการของน้องที่อุ้มอิ่มเห็นได้ชัดมากๆนะครับเห็นได้ชัดมากๆแล้วก็มันเป็นอะไรที่ชัดเจนมากๆนะครับทุกคนจากวันแรกจนถึงปัจจุบันนี้สายตาเด็กผู้หญิงคนนี้ก็ยังมุ่งมั่นที่จะเป็นศิลปินที่โด่งดังจริงๆนะครับแล้วก็ทุกวันนี้อุ๋งอิ๋งคือวางตัวดีมากๆแล้วเป็นความภูมิใจเนาะของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับจริงๆนะครับเนาะแล้วก็วันนี้อุ้มอิ่มเนาะก็เอาบรรยากาศนะครับมาให้ทุกพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับได้ดูกันนะเกี่ยวกับตัวเลขที่ทุกคนรอคอยไหมทุกคนรอคอยไหมฮะ นะครับ วันนี้อุ้มอิ่มเนี่ยก็ <laughs> ต้องบอกว่า คือเราไปหาข้อมูลมานะครับ เดี๋ยวจะผิดพลาด เพราะว่าหนึ่งเลยก็คือน้องเขียนเลขแปดเนาะ เลขแรก แล้วก็สี่เจ็ดนะครับ แล้วก็สองหก อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นทางพ่อโจเนี่ยเป็นคนเขียนหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นทางพ่อโจเนี่ยเขียนหรือเปล่านะ นะครับทุกคน อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณอีกหนึ่งคนเลยนั่นก็คือ อ่า ช่องที่สุด Official นะครับ พี่กระติบคือแคปรูปน้องมาได้สวยมากๆ วันนี้ก็เลยเสร็จอุ้มอิ่มเลยนะครับ อุ้มอิ่มไม่ต้องแคปเลย เพราะว่าพี่กระติบคือแต่งรูปคือสวยงามนะครับ ชอบมากๆเลยนะครับเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วก็วันนี้ก็ถือว่า อ่า อุ๋งอิ๋งเนาะตอบโจทย์มากๆ แล้วก็ทำให้แฟนคลับ เอฟ ซี มีความสุขเหลือเกินนะครับ และเห็นไหมครับ เสร็จงานเขาก็มีการฟ้อนรำกันนะครับเนาะ ลงช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ อุ๋งอิ๋งพ่อโจผู้จัดการมาเดี่ยวก็คือมีแต่ความสุขจริงๆนะครับ ดูคลิปวิดีโออุ๋งอิ๋งพ่อโจนะในแต่ละวันเนี่ยนะครับ ทุกคนก็ถือว่าปังมากๆจริงๆนะครับเนาะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์เนาะ เป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ฝากทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยกันแล้วกันนะครับ แล้วก็ขอให้ อ่า อุ๋งอิ๋งพ่อโจเนาะ รายการเข้ารัวๆ แล้วก็ร้องข้ามกำแพงเนี่ยต้องดูคิวก่อนนะครับ แล้วดูคิวรายการด้วย ดูคิวอุ๋งอิ๋งด้วย คือคนคอมเมนต์มาเยอะมากๆว่าอยากจะให้พ่อโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งไปออกรายการร้องข้ามกำแพงเนาะ ก็เดี๋ยวมารอติดตามกันว่าจะเป็นยังไงนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ใครได้เลขอะไรพิมพ์มาได้เลยนะครับ รักทุกคนครับ